ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาแชร์นะครับ แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับ การ กินอาหารเช้านะครับของคนในยุคกลางว่าทำไมเขาถึงคิดว่าการกินข้าวเช้าเนี่ยมันมีแค่ คนที่เป็นกรรมกรใช้แรงงานและคนบาปเท่านั้นนะครับอันนี้ก็แล้วผมอ่านผ่านตาก็รู้สึกน่าสนใจเขาคิดอะไรอยู่อ่ะคนในยุคนั้นอะไรเงี้ยครับว่าทำไมการกินอาหารเช้าที่ในสมัยนี้ครับในปัจจุบันเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่คนยุคนั้นกลับกลายมองว่ากลายเป็น เรื่องของ การทำบาปเนาะแล้วก็มีคนแค่คนชนชั้นล่างเท่านั้นที่จะกินอาหารเช้าเนาะนี่โอเคเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ เหมือนในยุคหนึ่งอ่ะเราเชื่อกันว่าแบบอาหาร ยุคสมัยนี้ครับเราจะเชื่อกันว่าอาหารเช้าเนี่ยก็คือเป็น มื้อที่ดีคือเป็นอาหารสมองนะครับในตอนเช้าๆที่เราตื่นเช้ามาเราก็ได้กินอาหารเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยไปให้ช่วยเสริมสร้างนะครับ บำรุงสมองบำรุงร่างกายนะครับแล้วก็เพื่อให้เรามี แรงนะครับมีพลังงานที่จะทำงานในแต่ละวันนะครับก็โดยเฉพาะเด็กๆวัยกำลังโตนะครับก็สมัย เนี่ยครับก็คือก็พ่อแม่ก็มักจะเคี่ยวเข็นนะครับให้ลูกกินอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนทุกวันเพราะเหมือนว่าเราก็ศึกษามาแล้วก็ในเรื่องของ การเจริญเติบโตของเด็กก็ควรได้รับอาหารเช้าที่เหมาะสมแล้วก็เพียงพอนะครับ ทีนี้เรา ในเรื่องของ การ บางคนครับเขาทำ IF เนี่ยบางทีเขาก็มองข้ามมื้อเช้าไปเลยแต่ว่าอันนี้เป็นรายบุคคลนะที่จะเลือกที่จะรับประทานอาหารให้มันเหมาะสมกับร่างกายหรือการดูแลสุขภาพแต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะคนที่ไม่ได้ เหมือนมาเข้าคอร์สหรือว่าต้องการจะลดน้ำหนักอะไรมากนะครับผมว่าอาหารเช้าก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะครับ อย่างไรก็ดีครับ ในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยใน ประมาณยุคกลางนะครับปีคศ15ขึ้นไปก็ยุคประมาณยุคศาสนาจักรเนาะที่เขามีการ ใช้ ปกครองในเรื่องของ ชนชั้นกลุ่มคนที่อยู่ในเมืองต่างๆนะครับ ในการที่ใช้คำสอนหรือความเชื่อทางศาสนาเนี่ยในการปกครองของผู้คนในเมืองนั้น นะครับ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยการกินอาหารใดๆในยุคก่อนยุคกลางนะครับสมัยคริสตจักรเนี่ยการกินอาหารใดๆก็ตามนะครับก่อนเที่ยงเนี่ยเขาก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่แปดเปื้อนนะครับไม่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ไม่เป็นผู้ลากมากดี นะครับอันนี้คือสมัยยุคกลางเขานะอาหารเช้านะครับจึงเป็นเรื่องของ เฉพาะกลุ่มนะครับซึ่งได้แก่พวก คนกรรมกรที่ใช้แรงงานมากๆนะครับแล้วก็เหล่าคนบาปผู้ตะกะตะกามเห็นแก่กิน นะครับประมาณนี้เขาคิดว่าเรื่องอาหารเช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับอันนี้คือความเชื่อทางศาสนาจักรเขานะครับแล้วก็ถ้าสืบเรื่องราวต่อไปอีกนะครับยิ่งชวนให้แบบงงมากขึ้นนะครับว่าต้นกำเนิดแนวความคิดอาหารเช้า ที่เป็นบาปเนี่ยคือใครทานอาหารเช้าคือจะเป็นคนบาปก็มาจากทางยุโรปซึ่งเป็นทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็เป็นดินแดนที่แบบมีอาหารเช้าที่แบบหลากหลายแฟนตาซีมากเลยนะครับมันก็เหมือนจะย้อนแย้งกันอยู่นะครับถ้าจะให้พูดแบบเจาะลึกลงไปอีกนะครับในยุคกลางเนี่ยที่ว่านี้คือยุคที่ศาสนาจักรโป๊ปหรือว่าคนที่เขามีความเชื่อในเรื่องของ ศาสนา พวกคริสต์นะครับก็คือจะมีบทบาทมากในการนำคนในสังคมนะครับเรียกว่าเป็นคนที่ชี้เป็นชี้ตายเลยทีเดียวนะครับแม้แต่เรื่องอาหารเช้าเนี่ยครับก็ มันอาจจะไม่ใช่ข้อห้ามหรือมีการลงโทษกันถึงตายนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วคนแทบจะแบ่งแยกชนชั้นนะครับ กันโดยการ ที่การใช้อาหารเช้าเนี่ยเป็นการแบ่งชนชั้น ของคนในเมืองคนในสังคมเลยทีเดียวนะครับซึ่งแบบเหมือน ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมแค่กินอาหารเช้ามันกลายเป็นคนไม่ดีเป็นกรรมกรก็เดี๋ยวเรามาลงดีเทลกันอีกทีนะครับว่ามันเขาคิดยังไงนะครับนี่หลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะครับนิกายโรมันคาทอลิกในยุคนั้นเนี่ยมักจะพูดถึง เรื่องบาป7ประการนะครับซึ่งได้แก่ความตะกะความเกียจค้าน ราคะอัตตาโทสะริษยาและโลภะหรือความโลภนั่นเองครับในบาปข้อตะกละเนี่ย นี่เองครับมันก็มีการเอ่ยถึง การ กินเร็ว เกินไปนะครับก็มันมีอยู่แทรกอยู่ในคำสอนเหมือนกันดังนั้นการกินอาหารเช้าจึงเป็นเรื่องที่ขัดกับคำสอนนะครับซึ่งอาจจะถูกลงโทษในนรกนะครับด้วยการโดนงูกัดหนูหรือคางคกกินทั้งเป็นโอ้โหอันนี้เราก็เหมือนเราไปดูถ้าเกิดเราเคยเข้าวัดเข้าโบสถ์มันก็จะมีภาพจิตรกรรมตามฝาผนังเห็นไหมว่าลงนรกไปคนที่ ทำบาปทำกรรมอะไรไว้มันก็จะโดนปีนต้นงิ้วมั่งลงกระทะทองแดงมั่งแต่ทางคริสตศาสนาเขาก็จะมีเหมือนกันนะครับว่าทำบาปได้คนไหนกินอาหารเช้าเนี่ย ก็คือเขาจะมองว่าเป็นคนตะกะก็คือผิดบาปข้อหนึ่งเลยทีเดียวตกนรกลงไปนะครับตายไปตกนรกก็จะโดนงูกัดหนูกัดหรือคางคกกินทั้งเป็นน่ากลัวมากครับใครกินอาหารเช้าในยุคกลางนะฮะ <laughs> นะครับต่อไปนะครับชาวคริสต์ที่ดีในยุคกลางนะครับก็จะเริ่มกินอาหารครั้งแรกของวันก็ประมาณตอนเที่ยงๆนะครับ ก็ นอกที่ คือหมายว่าที่เขากินเนี่ยก็หมายว่าในการคนชนชั้นสูงเนี่ย มักจะตื่น สายหน่อยก็คือกว่าจะแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับว่าเพราะชุดเขาจะดูแบบ ฮารุฮารามากครับถ้าใครเคยดูหนังในยุคกลางก่อนนะครับ แล้วกว่าจะแต่งตัวเสร็จนะครับก็จะสายๆแหละนี่เขาก็จะเริ่มมื้อแรกของวันก็ประมาณตอนเที่ยงนะครับและจากนั้นเขาก็จะกินไปถึงทั้งวันกินดินเนอร์เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่อง ของชนชั้นสูงนะครับในยุคกลางเขานะครับก็คือเหมือนว่าเขาก็พยายามจะไม่กินเยอะนะครับก็กินแต่น้อยฉะนั้นเขาถือว่าเป็นผู้รักมากดีนะครับยิ่งกินน้อยก็ถือว่าเป็นผู้มีศรัทธานะครับมีความเคร่งครัดนะครับแล้วก็มีความสง่างามนะครับต่อคริสตจักรนะครับ กลุ่มคนที่ ศาสนาจักรยอมรับยอมหลับหูหลับตานะครับให้กินข้าวได้คือหมายว่าหลับหูตาข้างช่างมันมันจะกินอะไรก็เรื่องของมันก็คือเป็นกลุ่มพวกผู้ใช้แรงงานทาสนะครับกรรมกรซึ่งคนพวกนี้มันเหมือนมันต้องกินเพราะมันต้องใช้แรงงานในการทำงานนะครับซึ่งอาจเป็นเพราะว่าคนเหล่านี้มันต้องตื่นขึ้นมาออกแรงกันแต่เช้ามืดนะครับเพื่อ จะเหมือนว่าไปใช้แรงงานในการก่อสร้างนะครับพวกสิ่งก่อสร้างพวกโบสถ์วิหารอะไรอย่างเงี้ยครับให้กับศาสนาจักรนะครับก็เลยต้องแบบหลับหูหลับตาไปข้างหนึ่งก็ช่างมันครับปล่อยคนกลุ่มนี้พอกินอาหารเช้ากลายเป็นคนบาปคนตะกะไปนะครับ นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับทางภาพการกินอาหารเช้าของเหล่าแรงงานทาสนะครับก็ไม่ได้ดู เหมือนเป็นที่ยอมรับมากนักนะครับเช่นเดียวกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ อาจกินอาหารเช้าได้คือมีความอนุโลมเนี่ยอารมณ์อร่วยให้ก็คือกลุ่มคนชรานะครับซึ่งแบบหรือผู้ป่วยและก็เด็กเล็กนะครับซึ่งแบบเหตุผลด้านสุขภาพนะเป็นหลักนะครับนอกนั้นคนที่อยู่นอกเหนือกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นคนที่ คนบาปนะคนไม่ดีคนตะกละนะครับและหากกินอาหารเช้าก็จะถูกเหยียดหยามถูกล้อเลียนว่า เป็นคนไม่แข็งแรงเป็นคนที่ไม่เคร่งครัดต่อศาสนานะครับเป็นคนประหลาดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้การกินอาหารเช้านะครับเป็นเรื่องไม่หรูหรานะครับสำหรับคนยุคกลางก็คือการก็มาจากข้อปฏิบัติของราชสำนักด้วยนะครับด้วย อย่างหนึ่งคือว่าราชวงศ์ในยุโรปนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นกลุ่มคนชั้นสูงนะครับที่หมกมุ่นอยู่กับการกินอาหาร นะครับการกิน มากกว่าการทำอย่างอื่นในแต่ละวันคือเขาก็จะมีสำรับข้าวหวานอะไรคือไล่เรียงกันเลยนะครับตั้งแต่กลางวันนะครับจนถึงเย็นกินต่อเนื่องกันเลยนะครับก็แทบเรียกว่ากินตลอดทั้งวันนะครับแถมยัง ใช้โต๊ะอาหารเนี่ยในการมานั่งคุยเรื่อง การบริหารบ้านเมืองนะครับเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับดังนั้นการกินอาหารเช้าก็เป็นเรื่องที่ไม่นิยมอย่างยิ่งครับสำหรับคนชนชั้นสูงในยุโรปนะครับเนื่องจากคนในชนชั้นบริหารนะครับต้องเก็บท้องนะครับเอาไว้กินอาหารกับพวกราชวงศ์นะครับคิงต่างๆกับ ในยุคเมืองต่างๆเนี่ยครับเอาไว้เตรียมท้องไว้สำหรับดินเนอร์มื้อเย็นด้วยเพราะฉะนั้นข้าวเช้าก็เหมือนก็จะข้ามไปอะไรเงี้ยครับก็เป็นเริ่มมื้อกลางวันแล้วก็กินยาวจนถึงเย็นเลยนะครับผม ทีนี้ จากนั้นนะครับชาวยุโรปนะครับก็ จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ มื้อเช้าเนี่ยน้อยมากจนกระทั่งนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาเป็นมีอาหารอย่างหนึ่งที่เหมือนพลิกประวัติศาสตร์เลยทำให้คนเนี่ยเริ่มกลับมาทานกินอาหารเช้ามากขึ้น รู้ไหมครับคืออะไรครับอาหารประเภทไหน นะครับในยุคศตวรรษที่16นะครับมันเริ่มมีการเปลี่ยน
ฮัลโหล
อันนี้คือกำลังทายอยู่ใช่ไหมฮะหรือพี่บิ๊กไป
เอ๊ะ อันนี้พี่บิ๊กไปหรือเปล่า <laughs> พอเฉลยยุคศตวรรษที่16เสร็จเอาหายไปเลย สงสัยหิวอาจจะแวะไปกินข้าวแป๊บหนึ่งนะฮะ
เหมือนเปิดเผยความลับบางอย่าง
เดี๋ยวผม
แล้วถูกดีดออกไปเลย
ประเด็นคืออะไรรู้ปะ
เดี๋ยวขั้นจังหวะครับ
ประเด็นคือแกกำลังคุยอยู่เว้ยเผลอพี่กูว่าพี่บิ๊กก็ไม่รู้ด้วยว่าไมค์ดับไปแล้ว
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลดีไหมครับ
พี่บิ๊
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กมันค้างที่ศตวรรษ 16
อ่ะ อ๋อโอเค ครับผมก็เอ๊ะมัน
ตื่นเต้นมากรอเฉลย
เสียงมันแปลก
กำลังลุ้นอย่างดีเลยใช่ไหม
ๆใช่ไหม ว่าคืออะไรใช่ไหมอาหารอะไรมันมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมการกิน นั่นก็คือกาแฟและช็อกโกแลตครับ แฮเพราะ กาแฟและช็อกโกแลตเนี่ยเริ่มเข้ามาเผยแพร่ในยุโรป ตอนช่วงประมาณศตวรรษที่16นะครับเพราะฉะนั้น ศาสนจักรนะครับก็เลยได้ประกาศจึงประกาศว่าการดื่มกาแฟและช็อกโกแลตในยามเช้านั้นครับไม่เป็นบาปนะครับอันนี้คือเครื่องดื่มเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคนยุคกลางอันนี้เป็น อาหารที่สำคัญเลยนะครับก็คือกาแฟและช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นต้นกำเนิดของการดื่มกาแฟตอนเช้าเลยคือหลังจาก ยุค ศาสนาจักรมาคือประมาณศตวรรษที่16นะครับคนยุโรปก็เริ่มกินกาแฟกินช็อกโกแลตกันแล้วนะครับ ดังนั้นคนที่ดื่มกาแฟและช็อกโกแลตในยามเช้านั้นนะครับมัน ทางศาสนาจักรก็จะไม่นับว่าเป็นคนบาปเพราะเป็นสิ่งที่ เป็นเครื่องดื่มไม่ใช่อาหารนะครับเหมือนกันเหมือนพวกเกลียดตัวกินปลาไหลไงไม่รู้ครับเกลียด เกลียด อะไรนะสุภาษิตเหรอครับ
เออ
เกลีย
ผมไม่รู้อ่ะพี่
ดตัวกินไข่
ช่วยไม่ได้เนี่ย
เออ เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง
<laughs> อ่า
เออก็เหมือนว่า
ลุ้นแทน
กูก็อยากจะกินอยากจะกินอ่ะกาแฟช็อกโกแลตก็งั้นก็ข้ามไปมันให้เป็นเครื่องดื่มแล้วกันนะครับเพราะเขาเหมือนว่ามีความนิยมมากในการจิบกาแฟหรือว่าดื่มช็อกโกแลตในตอนเช้าเพราะแบบอาจจะเป็นเพราะด้วยสภาพอากาศที่ยุโรปมันมีอากาศเย็นเนาะ เพราะฉะนั้นนะการดื่มช็อกโกแลตกับกาแฟก็ไม่ถือว่าเป็นอาหารเช้าเขาก็ ประมาณว่าให้เป็นเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มไปนะครับแล้วก็จะมีคนชนชั้นสูงกลุ่มหนึ่งนะครับที่เหมือนก็ไม่ no สน no care ว่าไม่เป็นไรกูฉันอยากจะกินเนี่ยทั้งกาแฟทั้งอาหารเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับคำสอนศาสนาจักรมากเท่าไหร่นั่นก็คือ กลายเป็นว่าหลังศตวรรษที่16เนี่ยคนก็เริ่มมากินอาหารเช้ากันมากขึ้นก็เริ่มต้นจากการดื่มกาแฟและช็อกโกแลตนะครับเป็นอาหารก่อนนะครับ จากนั้นก็ได้รับความนิยมเรื่อยๆมานะครับก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับสำหรับ การดื่มกาแฟและช็อกโกแลตเป็นอาหารเช้านะครับถัดจากนั้นนะครับในยุควิกตอเรียนะครับที่เกิดเศรษฐกิจ เศรษฐีใหม่นะครับเกิดจากการค้าขายการเดินทางค้าขายการสร้างอาณานิคมของชาวฝรั่งเศสนะครับที่แบบไปตาม ทั่วโลกครับไปทางดินแดนต่างๆมันก็จะเกิดการค้าขายกันมากขึ้นมันก็ทำให้เกิดมีเศรษฐีใหม่กันมากขึ้นนะครับเศรษฐีเหล่านี้ครับก็พลิก เอาการกินอาหารเช้าเนี่ยซึ่งเคยเป็นเรื่องผิดบาปมาเป็นความหรูหราแทน กลายเป็นว่าคนที่ได้กินอาหารเช้านี่ครับกลายเป็นชนชั้นสูงไปซะงั้นเมื่อก่อนหน้านั้นก็ไปด่าเขาคนกินอาหารเช้าเป็นพวกกรรมกรเป็นพวกคนบาปนะแต่พอยุคศตวรรษที่16คนที่กินอาหารเช้าเนี่ยจะกลายเป็นคนชนชั้นสูงขึ้นมาทันทีเป็นการ อวดฐานะกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความ ฮารุฮารากันครับสร้างความหรูหราให้กับ ตัวคนชนชั้นสูงนะครับเรื่องการกินอาหารเช้านะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ในการ หา connection ทางธุรกิจด้วยส่วนหนึ่งนะครับว่าคนชนชั้นสูงเนี่ยก็คือก็มักจะนัดกัน มาทานอาหารเช้าที่บ้านเพื่อที่คุยธุรกิจกัน ตลอดทั้งวันอะไรประมาณนี้ครับดังนั้น ก็ เวลาการทานอาหารเขาก็จะแบบละเมียดละไมนะครับก็ถ้าเกิดใครไปทาน main course อาหารฝรั่งหรืออาหารฝรั่งเศสก็จะรู้ดีครับว่ามันจะมีช้อนส้อมอะไรมากมายเลยมีเป็นขั้นเป็นตอนไอ้ช้อนนี้กินกับอะไรช้อนนั้นกินกับอะไรจะกินอะไรก่อนหลังโอ้ detail เยอะแยะมากมายครับมันเป็นความละเมียดละไมแล้วก็ เป็นเหมือน เป็นวัฒนธรรมการกิน อย่างหนึ่งครับของชนชั้นสูงที่ตอนนั้นก็เริ่มมีการทานอาหารเช้าแล้วก็เป็นการเหมือนโชว์รวยครับว่าฉัน มี ฐานะที่ดีมี ความหรูหรามีรสนิยมที่ดีอะไรครับในการทานอาหาร นะครับดังนั้นก็อันนี้ครับก็มันจะเป็นในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับที่มาที่ไปของว่าทำไมคนสมัยก่อนนะครับ ถึงคิดว่าการกินอาหารเช้าเนี่ยเป็นเรื่องของคนบาปและ ความ ตะกละ ของเป็นมีแค่เฉพาะคนที่เป็นชนชั้นกรรมกรที่ใช้แรงงานเท่านั้นในการกินอาหารเช้าอันนี้ผมก็วิเคราะห์ อาจคร่าวๆนะครับส่วนตัวผมอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าคนสมัยก่อนยุคก่อนนะครับมันเหมือนว่าเขาใช้แรงงานมาก เขาใช้สมองน้อยก็คือเขาก็เลยเปรียบไปว่าไอ้คนที่กินอาหารเช้าเนี่ยก็คืออยู่ชนชั้นล่างแหละแล้วก็มันเป็นเรื่องของมันมีข้อหนึ่งนะใน เรื่องของคำสอนที่เรื่องของความตะกละความกินเร็วเนี่ยมันก็คือสมัยก่อนมันก็คือจะปกครองโดยใช้ความเชื่อนะความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในเรื่องของศาสนาเป็นตัวกำหนดในเรื่องการ ชี้นำหรือชี้ชัดอะแบบว่าไอ้คนนี้มันคนไม่ดี คนที่บาปหรือว่าเป็นคนที่ชนชั้นล่างนะครับแต่ว่าใน สมัยเนี้ยครับมันในเรื่องบริบททุกอย่างเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำทางสังคมได้สมัยก่อนก็คือคนที่มีการสื่อสารที่ดีคนที่มีความรู้ถูกไหมครับเช่นเดียวกันครับพอบริบทเปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไป ผู้นำหรือว่าพระเจ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยครับมันก็เริ่มไล่มาจาก มันปีคศ ประมาณ 2000 เนี่ยก็จะเริ่มมีพระเจ้าองค์ใหม่แหละชื่อว่าบิลเกตสตีฟจ็อบส์นะครับเป็นผู้นำเป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการสื่อสารก็จะมีบทบาทมากในการชี้นำชี้ เป็นความชี้นำหรือว่าเป็นคนที่กำหนดไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็จะมีนะครับพระเจ้าองค์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาครับพวกอีลอน มัสก์มาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรเนี่ยครับผมคิดว่า ในเรื่องของการทานอาหารเช้าน่ะก็มีส่วนสำคัญมากเพราะคนในปัจจุบันนะครับเราใช้สมองทำงานมากขึ้นนะมากกว่าใช้แรงงาน ในยุคสมัยยุคกลางนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันน่ะเราก็ควรจะบริโภคอาหารเช้านะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่เราต้องดูแลสุขภาพเพราะอาหารเช้าเนี่ยมันเป็น อะไรที่มีส่วนสำคัญมากในเรื่องของการดำรงชีวิตเราในแต่ละวันการ สร้างในเรื่องของ ภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแล้วก็ในการบำรุงสมองด้วยในการที่เรา จะใช้ชีวิตการคิดงานหรือว่าในการทำงานในแต่ละวันก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมื้อเช้านะครับเป็นมื้อสำคัญนะครับของคนยุคเรายุคปัจจุบันนะครับส่วนยุคกลางเขามองว่าเป็นเรื่องของความบาปความ ตะกละตะกามอันนั้นก็เป็นบริบทของยุคสมัยนั้นนะครับ โอเคครับผมมีเพื่อนๆอยากจะแชร์ไหมครับว่าทุกวันนี้เรากินอาหารเช้าบ้างหรือเปล่าหรือว่าเราคิดว่ามันไม่สำคัญเราไปกินเที่ยงเลยเหมือนคนยุคกลางนะครับ
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับแล้วเจอกันครับผม